สำหรับหนังสือเตรียมสอบนะครับ สอบท้องถิ่นตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลนะ อันนี้เป็นภาคความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งนะครับ ภาคขอเนี่ยนะครับ แนะนำเล่มนี้เลยนะครับ เป็นเล่มที่ผมรวบรวมแล้วก็ มีขายอยู่แล้ว แล้วก็เป็นเล่มที่ผมใช้ติวอยู่ในกลุ่ม นะครับอ่ะในนี้มาเปิดให้ดูตัวอย่าง นะครับ ว่าในเล่มมันมีอะไรบ้างนะ ไปดูสารบัญก่อน เอาสารบัญเนี่ยนะครับ ก็จะมีทุกเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ ท้องถิ่นนะ อันนี้ทำตามประกาศรับสมัครสอบเลยนะครับ ก็จะมีเรื่องของ ภาคระเบียบนะครับ ก็จะมีพวกพรบข้อมูลข่าวสาร วิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง ระเบียบบริหารงานบุคคลท้องถิ่น ประกาศกกลางนะครับ เรื่องของมาตรฐานกลางการบริหารงานบุคคลนะครับ หลักๆก็จะมี ระเบียบประมาณนี้ แล้วก็จะมีหัวข้ออื่นอีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การจัดทำทะเบียนประวัติการสรรหาคัดเลือกบุคคล การพัฒนาบุคลากร การบริหารทรัพยากรบุคคลนะครับ การประเมินผล การบริหารผลการปฏิบัติงานนะครับ โอ้มีหลายอย่างนะครับ แล้วก็ มีเรื่องเกี่ยวกับเครื่องราชก็มีนะ ในเล่มเนี่ยจะมีสองส่วนนะครับ ส่วนแรกจะเป็นเนื้อหา นะครับ จะมีให้อ่าน แล้วก็ส่วนที่สองอันนี้ทีเด็ดเลย ก็คือจะมี ชุดแนวข้อสอบนะครับ ซึ่งจะบอกว่าชุดที่ หนึ่งถึงสี่ เนี่ย ชุดเนี้ยจะมี คิว อาร์ Code ให้สแกน นะครับ แล้วก็ทำเป็นออนไลน์ได้เลยนะครับ แล้วก็ชุดที่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยก็จะมีอยู่ในเล่มเนาะ ก็จะเป็นแบบฝึกหัดให้ทำนะครับ รวมทั้งหมดนะ แปดร้อย แล้วก็มีอีก ห้าร้อย ข้อ เอ้ย ขออภัย มีอีก ห้าสิบ ข้อ ก็รวมหมดเนี่ยจะมีข้อสอบ แปดร้อยห้าสิบ ข้อนะครับ คุ้มๆ ครบๆเลย เล่มนี้เล่มเดียวเอาอยู่ในส่วนของภาคขอไข่แน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นเล่มที่มีรีวิวเยอะมากนะครับ ใครลองไปดูก็ได้ว่าเล่มเนี้ยนะครับ หน้าตาแบบนี้แหละเนาะ นะครับ มีรีวิวเยอะ ใครที่มีแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ทีนี้ผมจะพาไปดูแนวข้อสอบแล้วกันในเล่ม เอาสักชุดหนึ่งแล้วกัน ชุดที่เป็นชุด เอ่อ ชุดแรกเลยดีกว่า นะครับ อย่างเช่นข้อสอบชุดแรกเนี่ย ถ้าเป็นชุดที่ทำแบบออนไลน์เนาะ มันก็จะมีเฉลยในตัวเลย เพราะว่าเราเห็นข้อสอบอยู่แล้วถูกไหม นะครับ เราเห็นข้อสอบอยู่แล้ว อย่างเช่น อ่ะ เริ่มที่ข้อสองแล้วกัน ชุดที่หนึ่ง อย่างเงี้ยนะครับ อย่างเงี้ยเราเห็นข้อสอบอยู่แล้ว เพราะว่าเรา เราทำแบบออนไลน์ใช่ไหม มันก็จะมีเฉลยห้อยท้ายมาอย่างนี้ นะ เพราะว่าอันเนี้ยคือเราสแกนทำในมือถือเรียบร้อย มันก็จะมีเฉลยอยู่ในเล่มอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นชุดที่ ไม่มีสแกนออนไลน์ ก็จะไม่มีตรงนี้ให้ นะ ก็จะมีเฉลยอยู่ด้านหลัง นะก็จะมีเฉลยอยู่ด้านหลัง เดี๋ยวเปิดให้ดู เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเป็นชุดที่ที่มีเฉลยอย่างเงี้ยแสดงว่าเราทำในออนไลน์เรียบร้อยแล้วมันจะมาตรงกันพอดี แต่ถ้าเป็นชุดที่ยังไม่มีในออนไลน์นะครับอย่างเช่นชุดที่ห้าเนาะอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้ว่า ชุดที่หนึ่งถึงสี่เนี่ยมันจะมี ออนไลน์ก็คือสแกนแล้วก็ดูได้เลยแต่ถ้าชุดที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ยจะไม่มีเฉลยเห็นไหมครับจะไม่มีเฉลย นะครับอย่างเช่นอ่ะ ใครเป็นผู้รักษาการตามพระราชบัญญัติระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นนะครับก็ ต้องตอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตามพรบระเบียบบริหารงานบุคคลส่วนท้องถิ่นหมายถึงข้อใดนะครับตอบทุกข้อเลยนะก็คือทั้งอบจเทศบาลอบตเมืองพัทยานะครับแล้วก็กรุงเทพมหานครก็อยู่ในส่วนนี้ด้วยกันนะครับ คณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิใน คณะผู้ทรงคุณวุฒิในคณะกรรมการข้าราชการองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับก็คือกกลางนะครับกกลางของอบจมีสิบสองท่านนะครับสิบสองคนนะครับหลักสูตรที่เคยผมเคยสอนคือเอาสิบสองมาหารสามใช่ไหมเอาสามเข้าไปหารนะครับตกว่าสี่คนนะครับผู้ทรงคุณวุฒินั้นมีสี่คน นะครับ ประมาณนี้อันนี้คือตัวอย่างข้อสอบ นะตัวอย่างข้อสอบ คือมันมีร้อยข้อไง พอมันมีพอมันมีร้อยข้อเนี่ยมันก็จะมีส่วนที่เป็นของภาคระเบียบก็จะมี นะครับภาคความรู้เฉพาะตำแหน่งก็จะมี นะครับ อย่างเงี้ยภาคความรู้เฉพาะตำแหน่ง นะครับ Quality of work life หมายความว่าอะไรเห็นไหมฮะภาษาอังกฤษมาเนี่ย นะครับข้อนี้คือตอบงองูหลักคุณภาพชีวิตกับการทำงานที่มันต้อง balance แล้วก็สมดุลกัน ถูกไหมครับการใช้คนให้ตรงกับความรู้ความสามารถตรงกับหลักปรัชญาการบริหารทรัพยากรมนุษย์ในข้อใดนะครับใช้ตรงใช้คนนะครับคนให้ตรงกับความรู้ความสามารถหลักนี้เราเรียกว่านะครับหลักสมรรถนะนะ นะครับหลักสมรรถนะ เป้าหมายสี่ประการของการบริหารทรัพยากรมนุษย์คืออะไรบ้างนะครับคือการ สรรหา นะครับการพัฒนาการรักษาไว้แล้วก็การใช้ประโยชน์อันนี้ตอบคอควายนะครับสรรหาคืออะไรฮะคือการหาคนดีคนเก่งที่ องค์กรต้องการถูกไหมครับเมื่อได้คนดีคนเก่งมาแล้วก็พัฒนาให้เขาได้มีความรู้มากยิ่งยิ่งขึ้นไป เมื่อเขามีความรู้มากแล้วเราต้องจ่ายค่าตอบแทนรักษาไว้เราเรียกว่าการธำรงรักษาบุคลากรนะครับแล้วก็การใช้ประโยชน์จากความรู้ความสามารถของเขาให้เต็มที่นะครับข้อหกสิบเจ็ดเราก็ตอบข้อคอควาย เนาะ อ่ะว่ากันไป อ่ะอย่างเงี้ย นะครับ กระบวนการในการแสวงหาบุคคลการชักจูงบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเข้ามาสู่องค์กรนะครับบางคนไม่ทราบว่าการแสวงหาบุคคลการชักจูงบุคคลเนี่ย มันหมายความว่าอะไรจริงๆอันนี้เราเรียกว่าการสรรหา นะครับ สรรหานะ ไม่ใช่คัดเลือกนะครับ ไม่ใช่ชักจูง ถ้าตามหลักบริหารงานบุคคลเนี่ยนะครับ เราเรียกว่าการสรรหา เพราะอะไร การสรรหาคือการไปหาคน เห็นไหม ไปหาคนเยอะๆ ทำยังไงก็ได้ให้คนมาสมัครงานกับหน่วยงานเรา เนาะ ทีนี้เมื่อวิธีการสรรหาเสร็จแล้ว ทำยังไงเราถึงจะได้คนที่ตรงกับองค์กรต้องการ สมมติว่าเราต้องการแค่ห้าคน แต่มีคนมาสมัครเป็นร้อยเป็นพันนะครับ เราต้องใช้วิธีการคัดเลือกนะครับ อาจจะคัดเลือกโดยการสอบแข่งขัน คัดเลือกโดยการสอบภาคปฏิบัติ คัดเลือกโดยการสอบสัมภาษณ์ ก็แล้วแต่หน่วยงานจะกำหนดหลักเกณฑ์นะครับ อย่างเงี้ยเราเรียกว่าการสรรหาคือการหาคนมา แต่ถ้าการจะการจะเอาใครสักคนเนี่ยมาทำงานเราต้องใช้วิธีการคัดเลือก ซึ่งมันเป็นคนละอย่างกันนะครับ ต่อมา เอ่อ เรื่องของอะไรอ่ะ มันมีหลายอย่างครับในข้อสอบมันมีหลายอย่าง อันนี้เปิดให้ดูข้อสอบเฉยๆนะ ไม่ได้มาติวนะครับ เผื่อมีคนอยากจะดูตัวอย่างเนี่ยครับ มันก็จะมีเฉลยด้านหลังลักษณะนี้ ถ้าเป็นชุดที่ไม่ได้มีแบบออนไลน์มันก็จะมีเฉลยด้านหลังนะครับ ยกมาอย่างนี้ พอจบ จบชุดนี้ก็จะไปชุดที่หกต่อนะครับ เนี่ย มันจะมีแบบเนี้ยเป็น เป็นร้อยข้อเลยหนึ่งชุดนะครับ มีร้อยข้อเลย ซึ่งผมว่ามันเพียงพอนะ ต่อการทำข้อสอบ ผมว่าทำข้อสอบให้ได้แบบภาคเฉพาะตำแหน่งเยอะๆเนี่ย ผมว่าหนังสือเล่มนี้เพียงพอนะครับ เอาอยู่แหละเนาะ แต่ว่าก็ไม่ว่ากัน ถ้าใครจะมีหนังสือหลายเล่ม มันก็ไม่ผิด เพราะว่าเราทำหน้าที่ในการเตรียมสอบ ถูกไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องอ่านหนังสือเล่มเดียว อ่านหลายๆเล่มเพื่อที่จะนะครับ เล่มนึงอาจจะไม่ครบ อีกเล่มอาจจะมีส่วนที่มันขาดอยู่อะไรเงี้ย ก็เติมเติมเต็มกันไป ใครสนใจเล่มนี้นะครับ เม้นไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ช่องทางการติดต่อ เล่มนี้ต้องบอกกันว่าผมไม่ได้ขายเป็น ไม่ได้ขายเป็นไฟล์นะครับ เพราะว่าผมเจอปัญหาการเอาไฟล์ไปขายต่อ ต้องเรียนให้ทราบตามตรง ผมเจอปัญหาการเอาไฟล์ไปขายต่อ ผมปล่อยไฟล์แค่ในกลุ่มติวเท่านั้น ซึ่งถ้าใครเข้ากลุ่มติวก็จะเป็นอีกเรทราคาหนึ่งอะนะครับ ถ้าใครเข้ากลุ่มติวก็อยู่ประมาณประมาณเจ็ดร้อยนะครับ เข้าไปโหลดไฟล์ในกลุ่มนะ ส่วนใครที่จะเอาเอ่อเล่มหนังสือเล่มนี้นะครับ ผมพิมพ์แล้วก็จัดส่งให้นะ อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็เม้นไว้แล้วกันนะครับ มีเวลาเตรียมตัวในการสอบอีกประมาณ สองถึงสาม เดือน ประมาณ สาม เดือนนะครับ ใครสนใจเม้นไว้แล้วกันนะครับ ผมหนังสือความรู้เฉพาะตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลของท้องถิ่นนะครับ สี่ร้อยยี่สิบ บาทนะครับ รวมส่งเลยครับ หนังสือประมาณ สามร้อยแปดสิบ หน้านะครับ ผมขอบคุณครับผม